หัสเอาเขียนผิด ไปเขียนวันพุธเสย วันนี้หวยออกพฤหัส อย่าลืมจิ้มลิงก์ข้างล่างให้ด้วยนะเดี๋ยวเขียนแป๊บนึงนะแม่แม่ อยากเอาชนะหวยสัญจรอยู่นะบอกปู่ว่าขอเอาชนะหวยสัญจรหน่อยงวดนี้เอางวดนี้หวยออกกำลังวันออกวันพฤหัสนะกำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีเจ็ด งวดที่แล้วหวยออกวันพุธกำลังวันมีสองมีแปดแล้วก็มีสี่นะแปดออกแปดเก้านะครับ งวดที่แล้วหนีมาแบบนี้เลยนะครับศูนย์สี่แปดเก้าออกแปดเก้าตรงๆแล้วก็ตัวอัดแปดเก้านะครับเข้ามาสองงวดแล้วนะครับงวดนี้ อย่าคาดหวังผมบอกแล้วนะยังไม่ต้องดราม่านะเพราะว่าหวยมันสัญจรนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับมันสิออกอย่างแต่คือเราก็อยากจะทำให้มันเต็มที่นั่นแหละ อ่ะเด่นหลักงวดนี้มาดูนะ ผมอะให้ฟรีผมไม่เคยมาเรียกร้องอะไรแม้แต่สักบาทเดียว นี่แหละผลของผล มันคือผลบุญ ที่ว่าผมแบ่งปันโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไรผมไม่มาแบ่งให้ผมมาแบ่งให้เอามาดูนะตัวแรก ที่จะมาได้นะครับสำหรับงวดนี้หวยจะออกวัน อาทิตย์ไม่ใช่พูดผิด <laughs> วันพฤหัสนะเบอร์หน่อยนะแม่ขออภัยห้าสามเอาแม่แคป ห้าพันคนดูสวัสดี ถึงไหนแล้วคะอ๋อตอนนี้อยู่สกลนครสวัสดีแม่อ้ำโอ้ยปังเอง ปังหลายมื้อนี้คนเบิ่งหาพันคนวะ <laughs> สวัสดีแม่อ้ำด้วยนะครับฝากติดตามฝากติดฝากติดตามเจ๊ ฝากติดตามเพจนี้ด้วยนะแม่แม่นมากนะเนี่ยเจ๊อ้ำบาเจ๊อ้ำมหาเฮงแปดแปดแปดเนี่ยหลายคนคงรู้จักเนี่ยถึงไหนแล้วอ๋อผมอยู่สกลครับแม่อยู่ที่เดิมครับเพราะว่าพรุ่งนี้ ผมจะไปบวงสรวงที่คำชะโนด คือผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับว่าจะได้ไปบวงสรวงเพราะว่าไปถามอาจารย์ปืนแม่ไปถามอาจารย์ปืนอาจารย์ปืนบอกว่าได้เคยไปบวงสรวงคำชะโนดไหมผมก็ไม่เคยไปแล้วอาจารย์ปืนบอกว่าอยากให้ไปบวงสรวงคำชะโนดแล้วบังเอิญดวงอ่ะ ผมขึ้นรถเสร็จผมก็เลยทักไป add ไลน์ไป บังเอิญว่าคิวว่างเป็นบุญของผมอ่ะมูแล้วมันต้องปังปังแบบมันต้องปังแบบมันต้องปังให้มันสุดๆไอ้สาบานให้ตายโหงเลย เพราะผมอ่ะเป็นคนชัดเจนผมเป็นคนตรงอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเลขผมจะไปตรงกับของใครหรือเปล่าเพราะผมไม่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครให้ตัวไหนอะไรยังไงเพราะผมไม่ผมไม่อยากไปดูของเขาเข้าใจไหม เออแต่ของแม่อามาผมเห็นแล้วเมื่อวานนี้เราไปกินหมูกระทะด้วยกันแล้วก็ไปกินหมูไปกินหมูกระทะแล้วก็ไปกินมันใบกัญชาทอดกรอบ <laughs> แซ่บ เออผมมาเป็นคนตรงแม่แม่ห้าสามนะตัวแรกผ่าน ต่อไปตัวหลักห้านะครับ ผมไม่ตามเลขใครอยู่แล้วครับ ผมใช้สูตรของผมเองแต่อยู่ที่ว่าคุณจะตามผมหรือเปล่าอันนี้คือบังคับกันไม่ได้ทุกคนต้องตัดสินใจกันเองว่าคุณอยากจะตามผมไหมตัวที่สองคือห้าเก้าผมจะบอกนะเลขที่ปู่พญานาคคายมานะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครที่นับถือพญานาคให้ระวังเลขตัวนี้ผมบอกเลย ห้าเก้า ห้าเก้านี่มีที่มายังไงผมไม่รู้ว่างวดนี้ดังมายังไงผมก็ไม่รู้ที่มานะครับแต่งวดนี้ดังจัดผมบอกเลยก่อนที่ผมจะมาบวงสรวงเนี่ย ปู่องค์สีดำเนี่ยน่าจะเป็นปู่พญาศรีสัตนคราชมาคายเลขให้ผมถ้าใครรู้ว่าผมฝันผมจะแม่นแล้วถ้าเลขเข้ามานิมิตเลขจะแม่นแล้วผมบอกเลยวันนี้มีเลขนิมิตตอนที่ผมนั่งทำพิธีแล้วเลขนิมิตมันลอยเข้ามาในหัวเหมือนเดิมแล้วผมจะบอกวันนี้ผมบอกแผงลอตเตอรี่ตรงนั้นไปหมดแล้ว เลขแล้วแม่เขาก็รีบหยิบลอตเตอรี่หยิบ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 เลย ห้าเก้านี่เป็นเลขที่ปู่มาคายให้สองตัวคือห้าเก้าเก้าห้าวันนี้ผมปล่อยแล้วนะแต่ผมไม่รู้ซื้อได้ไม่ได้ผ่านต่อไป ผมไม่เพราะผม จะไป ทำธุระต่อวันนี้ต่อไปนะแม่หลัก ต่อไปจะเป็นหลักแปด หลัก มันอยู่ตรงนี้ไง หนึ่ง แปด ใครชอบอุ้ยขนลุกแหงหนึ่งแปดว่าสั้น หนึ่งแปดว่าสั้นหก อุ้ยขนลุกว่าแม่มันสิออกจริงๆงวดนี้นี่ ว่ารู้เด้อมันสิออกบ่ออกอ่ะนี่คือสามตัวงวดนี้อัดไปเลยแม่ห้าพันสองร้อยคนดู เอาเห็นเงินเอาเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผิดกฎอีก Facebook ใครชอบนะแม่หนึ่งแปดหกห้าแล้วก็ห้าเจ็ดงวดนี้เป็นตัวอัดนะครับหนึ่งแปดหกห้าแล้วก็ห้าเจ็ดหนึ่งแปดรีบไปซื้อหกห้ารีบไปซื้อห้าเจ็ดรีบไปซื้อนะครับส่วนรีบแคปครับ ให้รีบแคปครับ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาด่าผมเหมือนเดิมแม่เชื่อผมเถอะ ใช่ความรู้สึกมันมันจะมาตัวเดิมผมบอกไปแล้วว่าให้ระวังหกสี่กับระวังแปดเก้าแต่ผมกลัวแปดจากแปดเก้าจะมาอีกแต่ผมไม่เขียนให้ เพราะว่าถ้าเขียนก็ไม่มีใครซื้อบอกเนี่ย อ่ะต่อไปเป็นตัวสามหาง เม็ดเดียวครับ อันนี้คือเลขเม็ดเดียวให้แคปก่อน ผมบอกแล้วนะว่าอย่าคาดหวังสามตัวหวยสัญจรนะจ๊ะ เออเดี๋ยวเขียนก่อนจะได้รู้ จะได้ไม่ต้องมาคาดหวัง เดี๋ยวจะให้ดูลอตเตอรี่แล้ว ให้ดูไอ้ตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ย ผมถึงไม่ค่อยซื้อไงแม่ เดี๋ยวผมจะให้แม่ดูนะไม่ไม่ต้องมาดราม่านะใครดราม่านะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา ไม้ไม้ไปเอาหนังสติ๊กยิงตูด อันนี้ไม่ไม่ให้ดูหรอกเพราะว่ามันเยอะเพราะว่า โดนโดนโดนเหมาอ่ะเข้าใจปะไม่ได้เหมาอ่ะแผงนั้นก็ดึงแผงนี้ก็ดึงแล้วเราเป็นคนที่แบบว่า เราก็อยากอุดหนุนนะแต่คือไม่จบไม่สิ้นเข้าใจไหม อุดหนุน แต่ดวงผมมาถูกกับซื้อลอตเตอรี่ไงแม่ดูเนี่ยอย่าดราม่าเด้อเบิ้ง หลายบ่ดิ เจ๊งเนี่ยดูเยอะมากเนี่ยไม่รู้กี่ใบเนี่ยเนี่ยดูเป็นปึกเลยเนี่ย เนี่ย อ่ะอันนี้นะครับจะเป็นเลขงวดนี้นะ อ่ะทีนี้ใครจะดูลอตเตอรี่แล้วผมจะให้แม่ดูเพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากให้ดูลอตเตอรี่ค่ะ ผมมาไม่ได้ผมบอกเลยงวดนี้เป็นงวดที่ผมซื้อที่สุดเยอะที่สุดแล้วผมก็เฟลที่สุดเพราะว่าดึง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 แล้วนิสัยผมมาเป็นคนที่เกรงใจคนไงแม่เข้าใจไหม เฮ้ยลอตเตอรี่มันมันหล่นไปไหนวะใบเนี่ยดูเนี่ย เนี่ยที่นครพนมวันเนี้ย ถ้าไม่ถูกนี่ก็ไม่ซื้อแล้ว ลอตเตอรี่มันหล่นไป อ่ะใครจะดูลอตเตอรี่เดี๋ยวจะให้ดูนะก่อนจะไป กำลังค้างเลยผมเนี่ย <laughs> เราก็ปาร์ตี้ นิดหน่อยนะครับเพราะว่า เนี่ยลอตเตอรี่ผมอะ บางคนบอกเฮ้ยมันถูกจริงหรือเปล่ามันถูกทุกงวดเหรอเพราะผมบอกแล้วผมมาให้โดยโดยที่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มาตอบผมไม่ได้มา ผมไม่ได้มาเรียกร้องขอค่าน้ำชากาแฟแล้วสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมไปช่วยเหลือคนอื่นมันคือสิ่งที่ผมทำความทำจริงๆผมไม่เคยสร้างภาพนี่แม่ดูเจ็ดศูนย์ผมยังไม่ขึ้นเลย นี่หนึ่งห้าเจ็ด แล้วอันนี้คือหกสี่ครับที่ผมถูกงวดที่แล้วแล้วงวดเนี้ยบางคนบอกว่าขอดูลอตเตอรี่หน่อยค่ะ แล้วบางคนว่าให้สี่ศูนย์ทำไมซื้อหกสี่ก็ในชุดมันมีไหมล่ะสี่หกอะ แล้วผมให้สี่เก้าไปอ่ะคุณก็ไปซื้อสี่หกสี่เก้าสิครับแม่จะดราม่าอะไรถูกไหม อ่าเดี๋ยวให้ดูที่ผมไปซื้อมาอันนี้ไม่ให้ดูหรอกเยอะ หลายครับ มันต้องมีถูกมั่งแหละในเนี้ย อ่ะใครอยากได้เลขบวงสรวงแล้วเลขบวงสรวงปู่วันนี้ ผมบ่รู้ดอกมันสิออกบอก ปล่อยรอบเดียวเลยครับเดี๋ยวเขาว่าโอ้ยเลขเยอะโน่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวบอกว่าเลขเยอะโน่นนี่นั่นอีกแล้วแม่ไม่ไหว เพราะหลายคนเรา เมื่อวานก็เหมาที่นครพนมมาเป็นคนขอทาน เหมามาสามสิบสามใบ อันนี้ไม่ให้ดูหรอกแต่ให้ดูชุดนี้ ที่ว่าเก่งไว้ อ่ะเลขสามตัวนะเดี๋ยวขอดูก่อน มันไม่สวยหรอกครับมันไม่สวยหรอกนะแต่ไม่แน่มันอาจจะออกก็ได้ ไม่ได้ใส่ลายน้ำเลยครับ เลข เขียนก่อน เลขธูปปู่พญาศรีสัตตนคราช โอ้เขียนก็ผิด สะกดคำอะไรนี่ <coughs> เออแม่ลืมบอกงวดนี้เลขวิ่ง ห้ากับแปดครับ ห้ากับแปดนะแม่งวดนี้ห้ากับแปด ห้าฟันล่างไม่รู้นะให้สามงวดแล้ว งวดนี้ให้ห้าฟันล่าง เผลอๆงวดนี้ห้าจะมาบนมาล่าง ฟังดีๆนะแล้วถ้างวดนี้ออกห้าแปดห้าเก้านี่รู้สึกเสียใจเลยเพราะว่าซื้อกันไม่ได้ไม่แน่นะครับ ห้าแปดรู้สึกว่าอายุผู้ว่าด้วยใช่ไหม เลขปู่พญาศรีสัตตนาคราช ห้าฟันล่างนะ แต่แปดชอบบนงวดเนี้ยไม่รู้ <coughs> มันมีหวยอะไรมั่งวะวันนั้นนะ